สวัสดีครับทุกท่านผมพงพงศ์ครับครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระที่ หายากมากๆในประเทศไทยนะ หายากสุดๆเลยนะสำหรับพระ พิมพ์นี้นะครับ ถ้าพูดถึงบอกว่าพระสกุลนี้ก็ไม่ใช่นะพระสกุลนี้ออกมาหลายหลายพิมพ์นะ หลายพิมพ์หลาย หลายอายุนะพูดถึงนะ หลายอายุไหม ก็ ตอนที่สร้างก็น่าจะไม่ได้ไม่น่าจะสร้างพร้อมๆกันนะครับแต่ถ้าจริงถ้าบอกว่าหลายพิมพ์น่าจะถูกมากกว่านะ พระรอดวัดมหาวันนะครับพระรอดวัดมหาวันนี่หายากมากๆนะครับ ก็คือ ที่มีหมุนเวียนอยู่ในวงการอยู่ปัจจุบันเนี่ยมีไม่ไม่เท่าไหร่นะมีไม่เท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าจะถึงพันองค์หรือเปล่านะไม่น่าจะถึงพันองค์นะฮะ ที่ที่รวมทุกพิมพ์แล้วนะครับรวมทุกพิมพ์ที่หมุนเวียนกันอยู่ในปัจจุบันนะฮะ สมัยก่อนเนื่องสมัยก่อนเนื่องจากมีคนไปเจอแล้วก็มี แล้วก็มีการขุดค้นพบบริเวณวัดมหาวันแล้วก็รู้สึกมีการกำแพงถล่มหรือเปล่า กำแพงถล่มทับคนตายก็ถึงเขาถึงบอกให้หยุดแบบนี้หรือเปล่า ตามประวัติก็น่าจะประมาณอย่างนั้นนะครับอันนี้ไม่แน่ใจประวัติส่วนนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ผมได้ยินประวัติการแตกกุออกมาของพระรอดวัดมหาวันนี่ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับฉะนั้น มี เลยมีคำบอกเล่ากันมาว่าบริเวณวัดมหาวันยังมีพระรอด หลงเหลืออยู่นะพระรอดวัดมหาวันหลงเหลืออยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาไม่ให้ไปไปขุดนะเขาไม่ให้ไปขุดนะก็เลย ก็เลย มีพระที่ หมุนเวียนในตลาดอยู่ทุกวันนี้มีจำนวนน้อยมากๆนะครับ อยู่ในมือของผมนี้เป็นพระรอดวัดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับเป็นซึ่งผมได้มาองค์เดียวนะองค์แรกในชีวิตเลยเนาะ พระรอดวัดวัดมหาวันเนี่ยผมพยายามเช่ามาอยู่หลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับปรากฏว่าก็ ไม่ไม่ผ่านหมดเนาะ ไม่ผ่านหมดนี้สาเหตุนี่พระไม่ได้หมายความว่าพระเกนะครับพระแท้แต่ว่าเป็นแท้ยุคหลังนะเป็นแท้ยุคหลังนะครับก็เลย ก็เลยยังยังไม่ถึงจุดสุดยอดของพระพิมพ์นี้นะพระรอดวัดมหาวันนะครับส่วนใหญ่ที่ได้มาก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระพระเกจินะ หลวงพ่อกวยมั่งหลวงพ่อมุ้ยมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้มาบ่อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ไม่ตรงนะครับไม่ตรงไม่ตรงกับที่ เอ่อรุ่นรุ่นดั้งเดิมที่เขาเล่นหากันนะครับจริงๆเอ่อของพระเกจิอาจารย์ทุกวันนี้เขาก็เล่นกันนะครับอย่างหลวงพ่อกวยหลวงพ่อมุ้ยเนี่ยเขาก็เล่นกันกันเป็นมาตรฐานสากลแล้วก็มีราคานะ แต่สุดยอดของสุดยอดของพระพิมพ์นี้ก็น่าก็ต้องเป็นวัดมหาวันนะครับผมสำหรับการแตกกุของเอ่อเอ่อ การแตกกุเอ่อหลวงปู่พระเอ่อพระรอดวัดมหาวันเนี่ยรู้สึกว่าจะ อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อ่านไม่อ่านปีการแตกกุออกมาด้วยเนาะทีนี้แต่แต่รู้ว่าการสร้างพระรอดวัดมหาวันนี้มีมีมีมากกว่าพันปีนะนะมีมาประมาณ หนึ่งพัน ปีนะซึ่งในบรรดาพระกุในประเทศไทยเนี่ยพระรอดวัดมหาวันเนี่ยเป็นรองแค่พระกุถ้ำเสือแค่นั้นเองเนาะพระกุถ้ำเสือมีอายุมากกว่าพระรอดวัดมหาวันนะครับพระรอดเอ่อสมัยก่อนผมก็เข้าใจผิดว่าพระรอดวัดมหาวันนี้เป็นเป็นพระที่มีอายุมากที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่ว่าพอมาค้นหาความรู้เข้าเพิ่มพูนขึ้นมามากๆขึ้นก็เพิ่งมารู้ว่าพระรอดวัดมหาวันเนี่ยยังสร้างมาทีหลังพระกู่ถ้ำเสือนะพระกู่ถ้ำเสือมีอายุมากกว่านะพระรอดมหาวันนี่มีอายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปีนะประมาณนั้นนะส่วนพระกู่ถ้ำเสือนี่รู้สึกว่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ปีหรือถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นนะฮะซึ่งพระเอ่อพระกู่ถ้ำเสือจะมีอายุมากกว่านะฮะครับผมแล้วก็เจตนาการสร้างก็ไม่เหมือนกันเลยนะเอ่อพระกู่ถ้ำเสือนี่สร้างเนื่องจากการสร้างเมืองนะครับการการครองพื้นพื้นที่เพื่อสร้างเมืองนะครับแต่พระกู่วัดมหาวันนี่การสร้างเพื่อการปกปกป้องเมืองปกครองเมืองนะอันนี้เจตนาการสร้างต่างกันนะสำหรับพระสองกู่นะฮะครับผมมันถึงพระองค์ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือเป็นพระรอดวัดมหาวันพิมพ์เล็กลักษณะที่สมควรจดจำก็คืออันดับแรกเลยนะครับลักษณะองค์พระเป็นพระพระพุทธนั่งปางมารวิชัยบนฐานสองชั้นใช่ไหมถ้านับจริงๆถ้านับฐานหลักๆจริงๆก็เป็นสองชั้นตรงนี้เนาะโบเอ่อใต้ใต้ซุ้มโพนะครับใต้ซุ้มโพนะลักษณะที่สมควรจดจำก็คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะถ้าท่านสังเกตน่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะเขาจะมีใบโพอยู่สองใบที่สมควรจดจำก็คือใบนี้นะครับใบนี้มีลักษณะที่ใหญ่โนนกว่ากว่า เอ่อ กว่าทุกใบนะ ก้าน ก้านหรือน่าจะเป็นก้านโพนะตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย ก็เขาจะใหญ่ พระ เอ่อ พระที่มีลักษณะความสึกเยอะๆ ก็จะ ก็จะเห็นใบ ไอ้ ก้าน ก้านโพก้านนี้เนาะ อีกจุดหนึ่งก็คือก้านโพก้านฝั่งตรงข้ามตรงเนี้ย อันนี้เขาจะมี ลักษณะยาวๆนะ ลักษณะยาวๆนะ นี่ก้านโพทั้งสองก้านนี้สมควรจดจำเป็นอย่างมาก แล้วอีก ต่อไปก็จะเป็นใบโพนะครับ ถ้าเป็นใบโพถ้าพระที่มีลักษณะ ที่มีความคมชัดมากๆเนี่ย ใบโพเขาจะ ไม่ ไม่เห็นเป็นใบเหมือนพระคงนะครับ เขาจะเป็น เอ่อ เป็นตาราง เป็นตารางสี่เหลี่ยม เป็นตารางสี่เหลี่ยม เอ่อ เขาเรียกอะไร สี่เหลี่ยมคางหมูอะฮะ สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหม เออ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมคางหมู เออ เขาเรียกสี่เหลี่ยมอะไรนะ ก็จำชื่อสี่เหลี่ยมไม่ได้ ก็จริงๆเขาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมแบบ เอ่อ เอา เอา เอาสามเหลี่ยมมาต่อกันนะ จะมีมุม มุมแหลมสองด้าน แล้วก็มุมป้านสองด้าน <laughs> เขาเรียกสี่เหลี่ยมอะไรนะ จำไม่ได้นะครับ ก็จะมีสองจุดด้านหน้า สองจุดที่อยู่ข้างบนนะ ส่วนด้านฐาน ตรงฐานเนี่ย เอ่อ พระรอดวัดมหาวันทุกพิมพ์ รู้สึกว่าจะมี ลายน้ำตกนะครับ เส้นน้ำตก พาดผ่านบริเวณฐานลงมาเนี่ย เส้นน้ำตกนะ เส้นน้ำตก เส้นน้ำตกนี้มันเกิดมาจากไม่ใช่เป็นตำหนิพิมพ์นะ เป็นเกิดมาจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ แม่ แม่พิมพ์ชำรุดหรือเปล่า แม่พิมพ์ชำรุดเนาะ พิมพ์แตกนะ ขอโทษนะครับ เป็นหวัดอีกแล้ว <laughs> พิมพ์แตกนะครับ ฉะนั้น ลายน้ำตกตรงเนี้ย ก็จะมีเหมือนกันทุกองค์ แต่ แต่ว่าแต่ละองค์นี่จะมีลักษณะที่เล็กใหญ่ต่างกัน บางองค์ก็จะเห็นบางๆ บางองค์ก็จะเห็นหนาๆเหมือนกันนะ สำหรับลายน้ำตกตรงนี้นะ อ่า จุดต่อมาก็คือเส้นบริเวณฐานตรงนี้ครับ อ่า เส้นบริเวณเหนือฐานตรงนี้ ก็จะมีเส้น เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็น เขาเรียกว่าเส้นอะไรนะครับ วิ่งตามฐานชั้นนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยนะ วิ่งตามฐานเส้นเล็กๆ วิ่งตามฐานชั้นบนตรงนี้นะ แต่องค์นี้เนื่องจากว่าฐานเขาชำรุดนะครับ ฐานเขาชำรุดมาแต่แรกเริ่ม คือฐานเนี่ยบี้เข้าไปทับ ทับเส้นด้านในนะครับ ก็เลยทำให้เส้นด้านในหายไปเกือบหมด เหลือแต่ตรงนี้นะ เหลือแต่ตรงนี้นะ เหลือแต่ เอ่อ เหลือแต่ต้น เอ่อ ต้นเส้นตรงเนี้ย เหลืออยู่หน่อยๆแค่นั้นเองนะฮะ อ่า แต่ว่าจริงๆแล้วองค์ไหนถ้าองค์ไหนชัดเจนคมชัดจริงๆแล้วเขาจะมีเส้นบางๆบางมากๆเลยครับ บางมากๆแล้วก็วิ่งตามไอ้ฐาน ฐาน ฐานชั้นนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับ เอ่อ เอ่อ เส้นก็จะอยู่ด้านบนฐานตรงนี้นะ ด้านบนฐานตรงนี้ เขาไม่ได้อยู่ตรงกลางระหว่างฐาน ฐานตรงนี้นะ เขาจะ เขาจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมี มีลักษณะที่ อยู่ติดนะ อยู่ติดฐานตรงนี้เลยนะ ก็จะมีเส้นวิ่งตามฐานเนี่ยมานะฮะ เส้นนี้ต้องมีลักษณะคมนะคมกริบบางๆคมๆนะ ที่ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นมาถ้าเป็นของเก๊เขาจะหนาๆนะครับเขาจะหนาๆนะไม่ไม่คมนะครับ ครับผมจุดหนึ่งที่ เซียนหลายๆท่านชี้ให้ดูก็คือขอบปิ้นนะครับ พระสกุลเอ่อพระสกุลลำพูนเนี่ยมักจะมีขอบปิ้นนะ ขอบปิ้นตรงนี้นะ แต่องค์ที่อยู่ในมือเนี่ยของผมเนี่ยเนื่องจากเขาทำเนื้อเนื้อหลังราบๆอย่างเงี้ยครับขอบปิ้นเขาเลยไม่มีนะ ขอบขอบปิ้นก็เลยไม่มีน่าจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยมั้งครับพระพระองค์นี้ถึงหลุดมาในตลาดล่างนะจริงๆแล้วเขาจะมีขอบปิ้นนะขอบปิ้นตรงนี้นะ แต่องค์นี้ไม่มีนะครับจริงๆแล้วก็พระสกุลลำพูนต้องมีนะครับ อีกจุดต่อมาใต้ฐานเขาจะมีรอยจิกนะจิกเนื้อเนื้อเอ่อจิกเอาพระออกจากแม่พิมพ์นะรอยรอยจิกรอยเล็บจิกนะฮะจิกแบบนี้ นำพระออกจากแม่พิมพ์นะอันนี้รู้สึกว่าลักษณะแบบนี้เขาจะมีกันทุกองค์หรือเปล่าน่าจะมีทุกองค์นะรอยรอยจิกเอาพระ ออกจากแม่พิมพ์แบบนี้ฮะ ขออนุญาตย้ำเนาะวิธีการดูและวิธีการจดจำเอ่อ เกี่ยวกับ พระรอดวัดมหาวันพิมพ์เล็กนะครับอันดับแรกดูก้านโพนะครับก้านโพเนี่ยจะสังจะสังเกตอยู่มีอยู่สองก้านนะก้านตรงนี้นะครับด้านด้านซ้ายมือขององค์พระบริเวณเศียรเนี่ยเขาจะมีลักษณะใหญ่นูนหนาใหญ่ๆเนาะ อันดับอันดับสองเอ่อเอ่อก้านโพด้านเนี้ยเขาจะยาวๆนะ ยาวๆนะไม่ได้ ตาผมก็ไม่ดีได้ ดีเดี๋ยว อ่าฮะประมาณนี้นะเขาจะอยู่บริเวณ ขีดตั้งแต่หูขึ้นไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าท่านเห็นกันว่าขีดตั้งแต่หูขึ้นไปตรงนี้นะ เขาจะมีลักษณะยาวๆนะอันดับสองก็จะมีลายน้ำตกอยู่ตรงนี้นะ ลายน้ำตกแต่องค์นี้มองไม่เห็นนะเพราะว่าเขาเออแม่พิมพ์เขา เขากดพิมพ์ไม่ไม่ชัดตั้งแต่ทีแรกเนาะ เขาจะมีรอยเนื้อเนื้อพระบากลงมาอย่างเงี้ยก็เลยไม่เห็นลายน้ำตกนะ อันดับต่อมาเขาจะมีเส้นวิ่งตามฐานตรงนี้นะครับผมด้านหน้าก็มีประมาณนี้แล้วก็ ถ้าองค์ไหนสมบูรณ์จริงๆอ่ะ สมบูรณ์สมบูรณ์ตามตำราจริงๆอ่ะ เอ่อหลังเขาจะเป็นแบบหลังเบี้ยหลังนูนๆเนาะ แล้วก็มีขอบปิ้นเขาไม่ได้ปิ้นไปด้านหลังนะขอบเนี่ยเขาไม่ได้ปิ้นไปด้านหลังเขาปิ้นมาข้างหน้านะ ขอบปิ้นเนี่ยเขาจะปิ้นมาข้างหน้านะอันนี้เป็นลักษณะ ที่สมควรจดจำทางด้านหน้าด้านหลังส่วนใหญ่จะเป็นหลังเบี้ยนะแต่องค์อยู่ในมือพิเศษเขาเป็นหลังเรียบ <laughs> หลังเรียบเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับหลังเรียบไม่ค่อยพบเจอได้ง่ายๆเท่าไหร่นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังเบี้ยหลังนูนนะครับผม ครับผมก็มีประมาณนี้แล้วส่วนใต้ฐานเขาจะมีรอยรอยจิก จิกพระจิกเอาพระออกจากแม่พิมพ์รอยจิกแบบนี้ครับดึงออกจากแม่พิมพ์แบบนี้เนาะ วิธีการดูเบื้องต้นของ พระรอดวัดมหาวันก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ ศึกษามานานแล้วครับ เกี่ยวกับพระพระรอดวัดมหาวันเนี่ย แต่ก็ไม่เคยไปเดินตลาดก็ไม่เคยสมหวังสักทีนะครับ พอสมหวังก็มาประมาณนี้ <laughs> พอสมหวังก็มาประมาณนี้ก็ถือถือว่าดีนะครับ ดีที่สุดแล้ว เพราะว่าพระพระรอดวัดมหาวันทุกพิมพ์นะครับ ทุกพิมพ์นี้หายากมากๆนะครับ หายากมากๆในปัจจุบันนะครับผม ครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ